อันคนเฮาอยู่ในโลกย่อมมีความหลงอยู่ในโลก ลืมคิดไป ที่พระพุทธเจ้าของเฮาทั้งหลายพระศาสดาให้พิจารณา การเจริญสมาธิภาวนาบ่ใช่ว่าตั้งแต่สินั่งหลับตาแบบให้จิตบ่คิดหยังนิ่ง เหมือนกับคนทั่วไปคิด ว่าถ้าเจริญสมาธิภาวนาก็คือนั่งหลับตานิ่งบ่ให้คิดหยัง ที่จริงสำหรับบุคคลที่ เอิ้นว่าได้เห็นได้ฟังได้ยินผ่านโลกมาหลายประสบการณ์หลาย สู่ชีวิตมาหลายย่อมมีความคิด คนเฮาย่อมมีความคิด เพื่อจะสร้างสรรค์ชีวิตตนเองอยากได้รับได้ดีอยากให้ลูกหลานได้ดีอยากให้ลูกให้หลานร่ำรวยมีทรัพย์สินเงินทอง เมื่อตนเอง สะสมสร้างเฮ็ดมาแล้วก็หวังอยากให้ลูกหลานมั่งมีดีได้ จึงต้องแสวงหาดิ้นรนจนลืมไปว่า สังขารอายุล่วงเลยไปชีวิตแห่ง ของพวกเฮาก็มอไปไกลไปที่สุดแล้วสิ่งที่แสวงหา เหล่านั้นก็บ่มีผู้ใดสามารถติดต่อยห้อยตามไปได้ ก็ทิ่มไว้ในโลก พระพุทธเจ้าเพิ่นจึงให้พิจารณา นึกอยู่เสมอ ว่า ชีวิตของเฮาบ่ได้ตั้งเที่ยง บ่ได้มั่นคงอยู่สิตลอดไป ก่อนเจริญสมาธิภาวนา เพื่อชำระใจให้บ่เป็นคนมัวเมาในวัย บ่มัวเมาใน โลก ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสบ่ห่วงตัดบ่วง เพื่อจะตัดบ่วงคือเสือกผูกข้อปอผูกศอกปอกซุบตีนคือลูกหลาน ทรัพย์สลึงคารบ้านช่องห้องหอ ความเป็นมีเป็นอยู่ สิ่งนั้นก็แสวงหา ปกติแต่บ่ควรจะ หมกมุ่นจนลืม ไปว่า ชีวิตของคนเฮาความตายคืบคลานมาทุกขณะขณะ พระพุทธเจ้าจึงให้พิจารณาเอิ้นว่า มรณานุสติระลึกถึงความตายที่จะมีแก่พวกเฮา ก่อนจะเจริญสมาธิคันผู้ใดคิดว่าตนเอง เป็นคนคิดมากมันหลงไหลคิดนำลูก คิดนำหลาน คิดนำเฮือนนำซ่านคิดนำสิ่งของ คิดอยากให้ลูกดีอยากให้เขาร่ำรวยมีเป็นเศรษฐีหังมีดีใด เพิ่นให้ สำรวมใจคิดซะก่อน คิดซะก่อนก็คือ เมื่อเราพร้อมใจเราพร้อม ก็คิดว่าเออ ชีวิตของเราเกิดมาตั้งแต่น้อยเท่าปานนี้ เราก็มีความหวังปรารถนาอยากเป็นคนร่ำรวยมั่งมีดีได้สู้แสวงหามา ฮอดนี่ จักปีแล้ว ก็ยังบ่ทันเห็นว่าเลยไปกว่านี้ แท้ที่จริงในโลกนี้มันเป็นของใช้ชั่วคราวแม้แต่เงินคำกำแก้วสิ่งของต่างๆรอบข้างเป็นของใช้ชั่วคราว เบิ่งบางคนดิ้นรนแสวงหาตื่นแต่ดึกแต่เช้าสู้ พวกเรานั่นก็พอตาได้ใช้ หาแสวงหาเงิน เครื่องอยู่ของคนปัจจุบันเนาะคือเงิน บางคนกลางค่ำกลางคืนแทบสิบ่ได้นอน อ่าค้าขายง่ายมือ หรือทำงานตรากตรำ ทำโอทีต่างๆกลางเว้นด้วยกลางคืนตามนอนมื้อละชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง ไปเบิ่งพวกนั้นมีเงินจักล้านจักโกดจักแสนรวยบ่ จริงๆแล้วก็พอได้อยู่ได้กิน เอาไปเบิ่งอีกพวกหนึ่ง พวกหนึ่งบ่มีไร่มีภูมีนา อ่าพอแต่ได้เฮ็ดกินปีละเทื่อ พวกนั้นก็ อยู่สบายหน่อยนึง พวกนั้นก็บ่แม่นว่าสิไปทุกข์ยากจนบ่มีกินก็พอได้อยู่ได้กิน สืบมื้อไปคือกัน สรุปแล้วก็เรียกว่าการแสวงหาเหล่านั้น ก็เพื่อเลี้ยงชีวิต เฮา มีความคิด อยากให้มันยิ่งยิ่งไปกว่านั้นเพลิดเพลินยิ่งไปกว่านั้นมันก็เป็นไปบ่ได้ เพราะเหตุที่ว่า โลกอันนี้การ ขึ้นเกิดขึ้นมาอยู่ในโลกนี้ก็เพื่อแสวงหาดิ้นรนคือพ่อคือแม่เฮา ที่สุดแล้วก็พากัน ลาสิ่งเหล่านั้นล้มหายตายจากไปบ่มีผู้ใดเอาไปนำได้ ถิ่มทรัพย์สมบัตินั้นไว้ และหลังความตายไปนั้นบางคนดีบังชั่วบัง ที่ที่บอกว่า เฮาบ่ทันเห็นหรือเชื่อบ่เชื่อก็ตาม แต่เฮาก็เห็นอยู่บ่อยๆว่า บุคคลนั้น พี่น้อง บ่สบายไปหาหมดหาหมอ หรือผีสิง เห็นว่ามาเข้าสิงลูกหลาน อยากกินนั่นอยากกินนี่อยากได้กองบุญอยากได้กองบวชกองหด เป็นหยังจะเป็นจั่งซั้นเพราะว่าตนเองบ่ได้สะสมคุณงามความดี สู่แสวงหาเลี้ยงชีวิตเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ลืมว่าเสบียงทางไปทางหน้าบ่ได้เก็บสะสม เหมือนกับว่าหาเงินได้แล้วมีแต่ใช้จะปัจจุบันเบิดบ่ได้ฝากธนาคารไว้ เพื่ออนาคตข้างหน้าเบิดแฮง เหมือนกับชีวิตคนที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ บ่ได้ คิดพิจารณาถึงว่าเสบียงทางสิไปข้างหน้าบ่มี ที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ว่าคนเฮาเป็นเพราะการกระทำสะสมบุญบารมีมาบ่คือกันจึงเกิดมาร่ำรวย มีอวัยวะแตกต่างกัน มีฐานะแตกต่างกันเพราะการสะสมมาบ่คือกัน ถ้าลืมตรงนี้เฮาหมกมุ่นอยู่ตั้งแต่สิ่งเหล่านั้น เมื่อสังขารแตกหมางตายไปแล้ว สิ่งเหล่านี้ลูกหลานเฮียนซ่านสลึงคาน ทรัพย์สินเงินทองเหล่านี้บ่สามารถติดต่อยห้อยตามเฮาไปได้ ก็คงทิ้งไปในโลก ที่สุด วิญญาณ ออกจากร่างร่างกายนี่ตาย เพราะร่างกายนี่มันบ่แม่นของไผ พระพุทธเจ้าเอิ้นว่ามันเป็นร่างของโลก ร่างกายตัวนี้ถึงเวลามันสิแตกสลายทำลายดับแต่ดวงจิตจิตใจมันบ่ตาย ดวงจิตก็คือว่าเช่นดังเฮา นอนหลับไป มีผู้ใดควบคุมร่างกายเจ้าของได้ เวลานอนหลับควบคุมบ่ได้เอาแต่สิเป็นไปอยากหายใจแนวใด แต่ว่าดวงจิตนั้นบางคนก็ล่องไปฝัน เจ็บไข้ได้ป่วยนอนอยู่บัดยามฝันบ่ได้เจ็บขาเจ็บแข้งบ่ได้ปวดหัวมัวตา มานอนฝันจิตก็ไปตามยถากรรม เผลอๆเหาะเหินเดินอากาศ เหาะไปได้ นั่นแสดงว่าจิตมีบุญในตอนนั้น คันจิตมีบาปเป็นอกุศล อาจจะฝันร้ายฝันบ่ดีฝัน ไปในป่าในเขาหลงมอมเมามืดนี่ก็ คันแม่นตายไปก็สิเป็นจั่งซั้นลำบาก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงเว้าว่าให้พิจารณาถึงความตายเสมออย่าประมาทในวัยว่าบ่ตายง่าย เฮาเฒ่าแก่ชราการมา อย่าประมาทว่า บ่เป็นหยังดอก เฮาบ่ไข้บ่ป่วย ความตายคืบคลานมาเพิ่นให้คิดพิจารณาคิดว่าเออบ่นานเฮาก็สิตาย พ่อแม่ฮักแพงเฮาสู้ตรากตรำทำงานเลี้ยงเฮามาที่สุดพ่อแม่ก็จากไป เฮาก็ เลี้ยงลูกเลี้ยงดาหลานดูแล หาทรัพย์สลึงคานเฮียนชานให้อยู่แล้วส่ำนี้ อายุแก่มาเขาก็สู้ชีวิตของเขาไปฮอดมื้อตายเฮาก็ สู้ชีวิตเฮานับมื้อใกล้สิตาย เฮาควรสะสมคุณงามความดีสะสม บารมีสะสม เอ่อ สิ่งที่จะนำพาไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าเหมือนคำโบราณว่า คันสิไปทางหน้าให้หาทิ้งบังใหญ่ หายใส่น้ำเต็มแล้วจั่งค่อยไป คันสิไปทางหน้าให้หาห่มกั้งหัว ก็คือว่าเตรียมพร้อมทุกอย่าง เตรียมตัวก่อนไป เตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมน้ำก่อนแล้ง เตรียมแบงก์ก่อนทาน เตรียมการก่อนเดินทาง ทั้งที่หูอยู่เห็นอยู่ อย่าเป็นผู้ประมาท วันคืนล่วงไป ฉันไว้เบิดไปไก่สิตาย โอ้ ตื่นขึ้นมาให้ว่า โอ้ จักหน่อยเฮาก็สิตาย เมื่อคิดจังซี่แล้ว ถ้าคนตั้งใจคิด ตั้งใจคิด เพิ่นเอิ้นว่าพิจารณาถึงความตายจะมีมา เฮาก็น้อมจิตเข้ามาสู่ลมหายใจ มาเบิ่งกายเฮา เบิ่งทีล่ะ เบิ่งมือ เบิ่งตีนเหี่ยว เฒ่า ลุกโอยนั่งโอย ปวดแข้งปวดขา สุขภาพร่างกายบ่ดี เจ็บ บ้านนี้ชีวิตเฮามันเป็นจั่งซี้แล้ว นับแต่มื้อร่างกายทรุดโทรม ก็คิดว่าอีกจักหน่อยมันสิตาย ถ้าคิดเข้ามาหากาย มันก็เป็นการพิจารณาถึงกายและความตาย จับลมหายใจเข้า จับลมหายใจเข้าออก ที่พึ่งที่จริงๆของเฮาคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อันจะเอิ้นว่าคันสิไปทางหน้าให้หาห่มกั้งหัว คันมาลูดทุดเฒ่าเศร้าถอนยาสิไป หาห่มกั้งหัวคือว่าเฮามั่นใจส่ำใดว่าตายแล้วเฮาสิบ่ลำบาก <coughs> ชีวิตเป็นอยู่ปัจจุบันเฮาก็ลำบากอยู่แล้ว ตากตำทำงาน ตายไปแล้วเฮ็ดจั่งใดสิบ่ลำบาก โลกปรโลกมันมีหลาย สิบ่ตกนรกหมกไหม้ เพิ่นว่าเป็นเปรตอสุรกาย เพิ่นว่าลำบาก หิวหากระหาย บ่มีสิอยู่สิกิน ทรมาน ถือเขา ทรมาน เมื่อเป็นจั่งซั้นก็มีพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นึกถึงความตายแล้วก็ย้อนกลับมาเบิ่งลมหายใจ หายใจเข้าภาวนา หรือใส่คำภาวนาพุทโธพุทโธแล้วก็เบิ่งลมหายใจ สิตามลมหายใจพุทโธ หรือว่าตามกับว่าพุทโธพุทโธ พุทธเจ้ามาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้า พระธรรมมาจะเป็นที่พึ่ง ให้มีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจพุทโธพุทโธ แล้วกันย้อนขึ้นมาเบิ่งลมหายใจ ลมหายใจนี่ มันหายของมันปกติ แม้นเฮาฮู้บ่ฮู้ก็ตาม ที่ว่าเฮาฮู้นี่เพื่อให้ฮู้ว่าร่างกายนี่มันอาศัยลมหายใจนี่ส่วนหนึ่งอยู่ เมื่อใดลมหายใจดับ คือหายใจเข้าบ่ออกตาย หรือออกบ่เข้าก็ตาย บัดสิตายก็ลมหายใจนี่สาวงาบ งาบ ผู้ใดเห็นคนตาย บ่เห็นก็มื้อคู่มื้อนี่บ่อึด บางคนเขาถ่ายเป็นคลิปเป็นหยังลงก่อนสิตาย เศร้างาบ งาบคือปลา ขาวติดหม้อ คือปลาสิตาย ที่สุดก็ลมหายใจ สิ้นก็คือเอิ้นว่าตายแตกสลายทำลายดับ อันนี้ให้เฮาพิจารณา พิจารณาให้ได้จั่งซี้ แล้วเฮาก็ ภาวนาพุทโธพุทโธเบิ่งกายโอ้อีกบ่นานมันสิตายน้อ กายนี่บ่คงตั้งอยู่น้อลมหายใจก็แผ่วน้อความเจ็บปวดก็ กะเริ่มมีน้อในแข้งในขาในหูในตา นี่เอิ้นว่าพิจารณากายพิจารณามรณานุสติ แล้วจิตไว้นำ พระพุทธเจ้า ในนามของพระพุทธเจ้าว่าพุทโธ พุทโธ พุทโธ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 ไปเรื่อยค่อยน้อมใจ นึกถึงกายสิแตกสิดับสิตายพุทโธถ้าแม่นตายจั่งซี้ก็ขอมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ หันคิดจั่งซี้บ่ว่าคาว จิตใจเฮาสิมีความสว่างขึ้นในใน สิบ่หมดมึนอนธการ แล้วก็เอาความรู้สึกจับไว้ที่กลางตัว ดูกายเจ้าของเอาความรู้สึกไว้ที่ท้อง หายใจมันก็เห็นท้องเฮาปุ่งขึ้น หายใจออกมาท้องแบบลงเอาความรู้สึกไปจับไว้กลางตัว เฮาเห็นว่ากายเฮาเป็นยุกๆยักๆเจ็บปวดรวดร้าวคดนั่งงอ เป็นมึนเป็นชาเป็นต่างๆตัวนั้นคือให้พิจารณาให้ดูมันว่ากายนี่ก็ มันก็ ทำลายตัวของมันในตัวของมัน ทรุดโทรมไปเป็นขณะขณะขณะให้พิจารณาเบิ่งดู คิด แล้วจักหน่อยก็สิเกิดความสว่างจากคำว่าพุทโธพุทโธหรือเอาความรู้สึก จับที่หัวใจเต้นทุบ ทุบเบิ่งสังเกตว่าหัวใจเจ้าของเต้น ให้ว่าพุทโธพุทโธเพ่งไปสู่หัวใจพุทโธ พุทโธพุทโธเบิ่งหัวใจ ถ้าบ่เห็นลม ท้องก็เบิ่งติ่งตรงหัวใจพุทโธแล้วก็ใจสิมีความสว่างขึ้นสว่างใสบริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าจึงว่า ทำจิตใจให้ผ่องใสกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติ ทำใจของตนเองให้ผ่องใส เมื่อนั้นเมื่อตายไปแล้วเฮาก็สิบ่ได้ลำบากจั่งซี้อีกต่อไป บ่ต้องทุกข์ทนทรมานเพราะบุคคลมีจิตใจบริสุทธิ์งดงาม อันนี้คือการภาวนาแบบพิจารณา บ่แม่นว่านั่งหลับตาแล้วสิคุมว่าบ่ให้คิด บ่ต้องคิดหยังเลยอันนั้นคือบ่เข้าใจ อันตัวนั้นก็สำหรับบุคคลผู้ที่พร้อมทุกอย่างถ้าพิจารณาสิเห็นความผ่องใสแล้วความคิดมันสิหายไปเอง บ่ต้องย้านความคิด เชิญมันคิดมาโลด มันสิคิดเก่งส่ำใด ถ้าเฮาบ่ใส่ใจ เฮาบ่ไปทุกข์เดือดร้อนนำ มันจะคิดก็ซ่างมันติ แต่ว่าเฮามีพุทโธ เฮาใจไว้นำพุทโธ เฮาใจนำคิดพุทโธ อันโตคิดทางอื่นน่ะมันสิคิดได้ก็ซ่าง แต่ว่าให้เฮาคิดใหม่ว่าคิดพุทโธ พุทโธ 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 เดินพุทโธ นั่งพุทโธ นอนพุทโธ ย่างพุทโธ เลี้ยวซ้ายแลขวา ดื่มกินเคี้ยวพุทโธ พุทโธ พุทโธ อันนี้ก็แนะนำกันในการผู้ฝังหวังความเจริญแก่จิตใจเจ้าของ อยากฝึกอยากหัดก็ลองพิจารณากระทำเอาดูเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด